โอเคครับ The Hornet Nest วันที่ 4 อีกแล้ว 4 โมงเย็นคือก่อนด่านเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้ เราเล่นเป็นโรสอีกแล้วครับ ดาราผู้โด่งดัง ใครไม่รู้ผ่านทิ้งไปแล้ว วันนี้จะหนีออกจากบราซิลแล้วครับ เราเบื่อบราซิลแล้วเราเที่ยวที่นี่เสร็จแล้ว เราจะไปชูตต่อไปที่รัสเซียต่อครับ จะไปถ่ายแบบที่รัสเซีย ไม่ต้องมา ลงไปนอนให้หมด ลงไปนอน โอ้โห แดดร้อนผิวเสียหนีเข้าร่มดีกว่าครับ ศัตรูมาแต่ทางทิศใต้ ทิศใต้ทางนั้น โอ้โห วิ่งบนหลังคาพวกลิงวอก ลงไปนอน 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 พวกนี้นี่ครับ ต้องเล่นของหนักแล้ว ตูม ยิงเกือบหมดแม็ก โดนตัวเดียว ผมเล่นไม่ค่อยเก่งอะไรครับ ไม่เข้าใจ โอ้จะตายแล้ว มันอยู่นะไม่มีใครยิงเลยวะ กดระเบิดค้างไว้ครับ โยนขึ้นไป ตายเรียบ หรือมันตายอยู่แล้ววะ ไม่ต้องเข้ามา ศัตรูมาข้างซ้าย รีโหลดครับ คนขับมันอยู่ไหนวะ ทำไมไอ้นั่นไม่ตาย ผมยิงโดนมาแล้วนะ มีคันหนึ่ง เอาลูกเกี้ยงไปกิน 2 ลูกเลย วันนี้แพ็กเกจแถมคู่ ใครซื้อ1ลูกแถมอีกลูก ไปไปไป นี่เพื่อนว่ะนอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ ปาปารัสซี่มันเยอะไปหน่อยเนี่ย ไอ้พวกชอบแอบถ่ายดารามันเยอะไปหน่อย เป็นดาราที่มันลำบากจริงๆเลย เสียงรถครับ ไม่เล็งไม่เล็ง ไม่เล็ง กระสุนเราเยอะ โอ้โห มาฟลิป กลิ้ง ไม่ต้องวิ่งหนีครับ ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องนอน ไม่ต้องซ่อน กับซานตาคลอสกำลังมา ไม่ใช่แล้ว ลงไปนอนครับ รีบนอนได้เด็กๆ นอนแต่หัววัน ทำให้เราสุขภาพดี นอนแต่หัวทำให้เราสุขภาพดีครับ นอนตอนกลางวันนี่แหละ คุณรู้ไหมก็อัลเบิร์ตไอน์สไตน์วันหนึ่งมันนอนเกือบทั้งวันเลยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่โด่งดังเราต้องนอนทั้งวันทั้งคืนแบบมันครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ในหนึ่งวันนั้นนอนประมาณ16 ชั่วโมงครับ บางวันนอนเป็น20 ชั่วโมง พอตื่นแหกขี้ตามาก็ทำงาน พอทำเสร็จมันก็นอนต่อครับ ผมว่าใครอยากเก่งๆแบบอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็ต้องนอนเยอะๆวันละ20 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย พอตื่นแหกขี้ตามาก็หาอะไรเล่นครับ มันเร็วครับมันเร็วเกมมันเร็ว มันเร็วมันเร็วไม่ตายครับ หลบเข้าบ้าน หลบเสร็จแล้วก็ออกมายิงต่อ ไม่ต้องเล็ง headshot อยู่แล้ว ผมไม่ได้เปิดโปรนะครับนี่ โอ้โหโดนปืนเข้าไปหนึ่งดอกกูปังตายตายเลยครับ ไม่เป็นไรเมื่อกี้ game save พอดี เอาใหม่ได้ครับ ทุกคนมีโอกาสแก้ไขคนละ300ครั้งครับ ถ้าเราครั้งแก้ไขแล้วยังไม่ผ่านนี้ก็เพิ่มอีก300ครับ ก็แก้ไปเรื่อยกว่าจะสำเร็จนะครับการแก้ไขคือสิ่งที่จะช่วยเราสามารถไปต่อได้ระเบิดดิเฮ้ย ตูมันเยอะครับอ้าวโกด ไม่เป็นไรโกดเป็นผีไม่เป็นตาย ไหนอะไรทางซ้ายอะไรวะ โอ้บอกให้ทางซ้ายกูมาก็มีทางซ้ายจริงๆ เฮ้ยโอ้โห ศัตรูมันเยอะมากเลยมีอยู่ทุกที่ทุกทาง ไม่ต้องแอบไม่ต้องซ่อนครับ ไม่รอดอยู่แล้วไปต่อ โอ้โหป่าซ้ำ ชักเวียนหัวแล้วมันหมุนเร็วไปหน่อย โหสดไปหน่อยเปล่าวะเนี่ย สดสดชีวิตจะสด ลองกินของสดสดเอาไก่สดไปกินใต้น้ำเอาของสดไปกินใต้น้ำของสดไปกินใต้น้ำแล้วผมก็นอนลงเพราะบาดเจ็บหนัก ฟังตายแล้วเนี่ยแล้วก็ตาย โอเคก็ตายรอบที่สองแล้วสดไปหน่อย โหย้อนสักไกล เปลี่ยนทาง ไม่เป็นไรย้อนนิดย้อนหน่อยมันรับได้ เฮ้ยเมื่อกี้มันถือปืนอะไรอะ อูซี่คู่อะ ต้องใช้ครับไม่ได้ละ ผมขอนอนพักก่อน มันยิงจากทางไหนวะ ก็แอบอยู่หลังถังน้ำมันน่ะ โอ้ย แหลกแหลกแหลกนิดนิดหน่อยหน่อยมันไม่เป็นไรหรอกชีวิตจะอยู่ได้ นี่คนอะไรอยู่นู่น เข้าไป ล้มลงอ้าวชิบหันโดนเพื่อนตายอีกแล้ว โดนเพื่อนทั้งวันเลยเวลายิงปืนเนี่ย มันเป็นปืนที่ยิงโดนเพื่อนตลอดเวลาครับ ศัตรูค่อนข้างเยอะนิดหน่อย เยอะนิดเยอะหน่อยไม่เป็นไรครับเป็นผู้ชายเราต้องไม่บ่น เราต้องไม่บ่นเรื่องจุกจิกเรื่องนี้หรอกครับ นี่ครับปืนในตำนานส้นตีนที่สุดในจักรวาล พอกูยิงหมดข้างซ้ายกูก็ยิงข้างขวา พอข้างขวาหมดกูก็ยิงข้างซ้ายกู reload สับกัน ถ้าคุณเล่นเกมพวก FPS ออนไลน์จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเวลายิงมันจะสลับกันคนละข้างแล้วมันจะไม่ให้เราเลือกว่าจะยิงข้างไหนก่อน แต่นี่มันไม่ใช่เกม FPS ออนไลน์ครับมันคือ Call of Duty คุณเลือกยิงข้างได้ แต่กระสุนมันก็หมดครับ แล้วเพื่อนเราก็ตาย ผมขอเปลี่ยนปืนครับเป็นอันนี้ คุณอาจจะเห็นเหมือนกันครับแต่คุณดูดีๆครับกล้องจะต่างกัน ศัตรูอยู่ใกล้อย่าใช้กล้องยาวครับ ไม่ได้ถ้าเราใกล้ตายต้องวิ่งกับป่าศัตรูแล้วกูวิ่งหนี แอบหลังคนที่เป็นอมตะ เพราะมันไม่มีวันตาย โอเคไปกระสุนอูซี่ได้แล้ว มันเยอะไปหน่อยเนี่ย โอเคไปต่อ โอเค ไม่ต้องมา ค่อนข้างจะเป็นกระสุนนิดหน่อยไม่เป็นไร กระสุนเราเงินเรามีเงินเยอะซื้อกระสุนได้เราเป็นดาราซะอย่าง โอ้ยใครยิง ถือปืนคู่มันเล็งไม่ได้ครับมันไม่ดีตรงนี้แหละ ใช้อูซี่นี่ดีกว่าครับเก็บกระสุนได้มากขึ้น โอเค โหอยากกินไก่อะ ไก่สดๆดิบๆเนี่ยอยากกินในน้ำจังเลย ไม่ได้ต้องอดใจไว้ก่อน ทำภารกิจก่อนนะภารกิจมาก่อน เฮลิคอปเตอร์ของผมนิโคไล20 วิเราจะไป เชิญทหารมาเต็มตลาดเลย ตลาด สนามบอล ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจอที่ฐานจุดนัดที่2อะไรอะไรไม่รู้ยิงหมดอะ นอนครับแล้วจะเล็งง่ายขึ้นนิดนึง โอเคตายหมดแล้วไปหลังคาฮึบ ฮึบ ฮึบมันไม่ขึ้นวะ ได้แล้ว โอ้ยิงประกาศอิสรภาพ เหมือนทั้งหมู่บ้านแม่จะฆ่านายเลยว่ะเออกูรู้อยู่แล้ว เรากำลังวิ่งออกจากหลังคา อูซาอย่าตกนะ โอ้โหแม็กเทวิสไม่มาช่วยกูเลย ไม่น่าวิ่งนำแม็กเทวิสเลยครับ โอเคตอนนี้คือตอนที่พวกแฟนๆเรามันจะวิ่งมาขอลายเซ็นเราอย่างดุเดือดครับ เราต้องวิ่งหนีมันนะเพราะเราไม่อยากแจกลายเซ็นนะเราเป็นคนขี้อาย สังเกตได้ว่าหน้าจะเขินแดงตลอดเวลา โอเคครับ วิ่งสุดตีนใส่เกียร์หมาก็วิ่งหายไปครับ วิ่งเลยวิ่ง ขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหมครับ ปิดอัดหน้ากูอีก หมู่บ้านนี้นี่คนดีจริงเลย โอ้โหมันวิ่งกันเร็วมากเลยพวกข้างหลังนั่นน่ะโดด หายไปที่ใต้ของเราทางหน้า มึงจะบอกสิกูไม่มีเข็มทิศ30 วิครับน้ำมันหมด ต้องวิ่งไปเร็วๆทางซ้าย Come on บอกทิศกูด้วยสิโหคนหลงทิศ อืส พังเข้าบ้านคน โดดเลย วู้ชนะแล้วครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะไปดำน้ำดูปะการังครับ ดำน้ำปะการังปลูกป่าดำนา เฮ้ย โอ้ยครับจบคลิปเลยครับ สวัสดีครับ เจอกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ